สวัสดีครับ วันนี้ผมจะขอมา review Power Station ของ K2 นะครับ หรือทุกคนเรียกว่า power box นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นขอบอกสเปคคร่าวๆก่อนว่าตัวนี้เป็นสเปคยังไงบ้างนะครับ แบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ความจุอยู่ที่ประมาณ 42 แอมป์นะครับ หรือ 40 แอมป์ตามที่เคลมของทางบริษัทนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบาเพียง 5.8 กิโลกรัมนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่เคสเนี่ยกันฝนกันน้ำได้ในระดับ IP67 นะครับ ก็คือกันน้ำได้ถึงระดับหล่นน้ำในระดับ 1 เมตรนะครับ แต่ไม่ใช่การแช่นะครับ ขนาดของกล่องก็อยู่ที่ประมาณ 28 คูณ 24.6 คูณ 15.6 เซนติเมตรนะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็ถ้าเทียบกับตัวโต๊ะจะเห็นว่ามันก็ ขนาด เนี่ยครับ ใกล้เคียงกับโต๊ะตัวเก้าอี้นี่เลยนะครับ ใกล้เคียงตัวเก้าอี้นี่นะครับ แล้วก็ความจุที่เคลมก็คือ 40 แอมป์เนาะ แต่หน้าจอจะ 42 แอมป์ ก็ดูที่ป้ายของ K2 นะครับ ก็จะโชว์อยู่ที่ 42 แอมป์เนาะ เห็นไหมครับ โอเค 42 แอมป์ ก็โวลต์อยู่ที่ 12.8 ถึง 14.6 นะครับ เป็นลิเธียมฟอสเฟตเนาะ ในส่วนของตัวด้านข้างของอุปกรณ์นะครับ ก็จะมี ในส่วนของตัว power outlet นะครับ หรือว่าที่จุดบุหรี่ที่หลายๆคนเรียกนะครับ เป็นที่จุดบุหรี่เนาะ ในรถยนต์เขาก็เรียกว่า power outlet นะครับ ก็จะมีในส่วนของ USB เป็นขนาด 2.1 แอมป์นะครับ ก็คือ 2.1 แอมป์นะครับ ทั้ง 2 ช่อง ทั้ง 4 ช่องนะครับ แล้วก็มีตัวปุ่ม power ปุ่มอันนี้จะเป็นที่ชาร์จของตัวสายชาร์จของแบตเตอรี่นะครับ ที่เสียบกับไฟบ้านเนาะเพื่อชาร์จแบต เมื่อเปิดหน้าจอแล้วก็กดสวิตช์เปิดหน้าจอเนี่ย ก็จะโชว์ความจุ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 52.9 โวลต์นะครับ ไอ้ 52.9% นะครับ ก็คือสามารถเลือกโชว์ได้ว่าจะโชว์ให้เป็นตัวแอมป์นะครับ แอมป์ per hour นี่ครับ หรือว่าโวลต์ก็ได้นะครับ นี่ว่าผมส่วนใหญ่ผมจะตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ เพื่อจะได้รู้ว่าจะใช้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่บางคนก็จะใช้เป็นแอมป์หรือว่า เป็นโวลต์นี่ก็ได้นะครับ เพราะว่าจะได้ดูว่ามันตัดที่ประมาณเท่าไหร่นะครับเพื่อ save แบตเตอรี่งานประกอบนะครับ
ในส่วนของ
ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ขออนุญาตเปิดกล่องนะครับ โอเค เปิดกล่องมาแล้วก็จะเห็นตัวแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตเนาะ 42 แอมป์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นช่องต่างๆ แต่จะเห็นว่าในส่วนของงานประกอบเนี่ย สายไฟมันก็จะดูค่อนข้าง บอกตรงก็ค่อนข้างยุ่งเหยิงนิดนึง แต่ถามว่ามันก็อยู่ในกล่องครับ เราก็ไม่ได้เห็นเนาะว่ามันจะต้องเก็บให้มันเป็นเรียบร้อย แต่ถือว่าใช้ง่าย ใช้งานได้ในด้านของฟังก์ชันก็โอเคครับ ตัวนี้ก็ตรงนิดนึงที่จะ ขอชมในส่วนของ K2 นะครับ ก็คือฟองน้ำ เห็นว่ามีฟองน้ำติดด้านบนเนาะ กันกระแทกนะครับ ด้านข้าง ทั้งหน้า แล้วก็ด้านนี้นะครับ ก็มีฟองน้ำเหมือนกันนะฮะ จะเห็นว่ามีฟองน้ำหมด อันนี้ข้อดีของเขาก็คือจะ มันจะไม่เคลื่อนไหวเนาะก็จะทำให้มันดูมั่นคงมากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นส่วนในส่วนของตัวข้างในของตัว K2 นะจุดหนึ่งของตัว
มาพูดถึงนะครับ
power box power station ของ K2 เนาะในส่วนของการใช้งานในส่วนของตัว power outlet หรือช่องที่จุดบุหรี่เนี่ยครับ ก็คือตัวนี้เดี๋ยวยกให้เห็นชัดๆนิดนึงนะครับขออภัยนะครับ โอเคนี่ครับก็จะเห็นว่าตรงช่องนี้คือเราสามารถต่อในส่วนของตัว อินเวอร์เตอร์คืออินเวอร์เตอร์ก็จะเป็นที่จุดบุหรี่นะปลายด้านหนึ่งเป็นที่จุดบุหรี่ก็สามารถเสียบเข้าตัว power outlet ตัวนี้แล้วก็อินเวอร์เตอร์ก็จะเป็นช่องเสียบไฟแปลงจาก 12 โวลต์เป็น 220 โวลต์ซึ่งก็สะดวกมากคืออย่างตัวผมเองเนี่ยก็คือใช้งานในส่วนของการชาร์จแบตเตอรี่ของโน้ตบุ๊กเพราะว่า บางทีเราการทำงานในส่วนของนอกสถานที่บางทีมันอาจจะไม่มีไฟให้เราใช้อย่างเงี้ยครับคือถ้าการใช้ power box เอ้ย power bank เนี่ยก็ไม่สามารถใช้ได้เพราะว่า power bank เนี่ยขนาดของไฟเขาคือแรงดันเขาแค่ 5 โวลต์เท่านั้นเองมันจะน้อยไปไม่ได้นะครับก็คือต้องแปลงไฟให้มากกว่านั้นเพราะว่าไฟของโน้ตบุ๊กของไอ้แบตเตอรี่ของโน้ตบุ๊กจะอยู่ที่ 220 โวลต์เนาะที่เราใช้คือไฟบ้านนั่นคือมันก็จะไม่สามารถแปลงไฟได้ฉะนั้นพอเราใช้ในส่วนของตัว power box ตัวเนี้ย เราก็สามารถแปลงไฟจาก 12 โวลต์เป็น 220 โวลต์ได้ซึ่งผมก็ทดลองใช้แล้วก็คือมันสามารถใช้ได้เสียบชาร์จแบตเตอรี่ได้ปกติมันก็สะดวกว่าตอนเราทำงานในส่วนของต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับที่ไม่มีไฟใช้ในส่วนของแคมป์แต่ละแคมป์หรืออุทยานอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถส่งงานได้เนาะเพราะว่าของผมก็เป็นในสายของ workation นะครับก็คือทำงานนอกสถานที่ตอนนี้ก็ช่วง work from home เนาะก็ต้องนัดซูมกับลูกค้าบ้างส่งไลน์หาลูกค้าบ้างนี่ครับนั้นการใช้ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นซูมกับไลน์เนี่ยการใช้โน้ตบุ๊กเนี่ยมันสะดวกกว่าการใช้ของมือถือเพราะว่าการพิมพ์หรืออะไรก็ตามมันก็จะสะดวกกว่าประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของการคำนวณนะครับคร่าวๆของผมก็คือในส่วนของตัวเนี้ย คือมันจะจุอยู่ที่ประมาณจริงๆแล้วมันจุอยู่ที่ประมาณ 42 แอมป์ก็คือตามสเปคของ K2 ตัวนี้นะครับก็คือ 42 แอมป์ซึ่งการใช้ 42 แอมป์เนี่ยคือถ้าเอาคำนวณแบบหยาบๆเลยเนี่ย มันจะตกอยู่ที่การชาร์จของแบตเตอรี่ถ้าเป็น iPhone เนี่ยถ้าเป็นตั้งแต่ 11 ขึ้นไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40 กว่ารอบเอาแบบยาวๆเลย 40 กว่ารอบชาร์จ iPad ได้ประมาณน่าสักประมาณ 15 ถึง 20 รอบนะถ้าโดยประมาณแต่ผมคิดว่าก็พอเพียงนะครับบางทีเราไปใช้เราไปอยู่แคมป์แค่ประมาณ 2 วันไม่เกินอะไรเงี้ยครับ1-2 วันผมว่าก็น่าจะเพียงพอในการใช้นะครับแล้วก็มาพูดถึงข้อเสียดีกว่า ในส่วนของข้อเสียตัวนี้ก็คือเห็นว่า <coughs> น้ำหนักจะค่อนข้าง ดูเหมือนจะน้ำหนักเยอะนิดนึงนะครับก็คือตามสเปคก็คือหนัก 5.8 กิโลกรัมนะครับแต่ถ้าผมให้เทียบจริงๆแล้วคือหลักเทียบจริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจากตัวของ Fortress ครับเพราะ Fortress ก็หนัก 4.7 กิโลกรัมคือถ้าเราเป็นสายแบกอยู่แล้วเพราะปกติการใช้ power box เนี่ยมันจะเป็นพวกสายแบกก็คือไปกับรถยนต์อะไรไม่เราไม่ได้ใช้มอเตอร์ไซค์นี่ครับนะคือมันก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่นะครับในส่วนของความคิดผมเนาะ ในส่วนของข้อดีของเขานะครับ ก็คือผมคิดว่าเป็นการรับประกันครับของ K2 เพราะว่าน่าจะคุยง่าย แต่บางทีก็อาจจะต้องคุยเป็นเคส by เคสนะครับ เพราะว่าบางทีถ้ามันเป็นอุบัติเหตุเนี่ยมันก็ต้องเข้าใจเนาะใจเขาใจเราอย่างเงี้ยครับว่าถ้าเราเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยเราจะคิดยังไง แล้วก็ในส่วนของคนใช้เนี่ยก็มองกันเจ้าของแบรนด์เขาแคร์เราขนาดไหนอาจจะเป็นในส่วนของส่วนลดในการเปลี่ยนกล่องหรือเปลี่ยน accessory ไหมอย่างเงี้ยผมคิดว่าก็น่าจะโอเคนะ เพราะว่าจะให้เคลมใหม่เป็นอันใหม่ไปเลยเนี่ยบางทีก็ต้องเข้าใจครับว่าการค้าการขายเนาะมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ พอสมควร แล้วก็ในส่วนของราคาที่เขาขายครับคือราคา 5,900 กับแบต 42 แอมป์ในส่วนของความคิดผมคือมันไม่ได้แพงมากครับ คือปกติคือถ้าเราซื้อแบตมาประกอบเองเนี่ยคือในส่วนของกลุ่ม power box เนาะก็จะมีการประกอบเอง คือแบต 42 แอมป์เนี่ยผมคิดว่าราคาที่ผมเคยหาข้อมูลนี่ตรงที่ประมาณ 3,000 กลางๆ จนถึงเกือบๆ 4,000 นะฮะ เพราะว่าเราต้องรวมในส่วนของตัว balance ไฟอะไรต่างๆ ด้วยเนาะ แล้วก็ตัว accessory ต่างๆเนี่ยราคาก็ถามว่าถูกไหมก็ไม่ได้ถูกมากนะครับ พอรวมๆกันไปมันก็หลายร้อยอยู่เหมือนกันเนาะ อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างว่า ในส่วนของตัวราคาแต่ละอันเป็นไงบ้างนะฮะ อย่างในส่วนของตัวนี้ตัวชาร์จแบตของ USB เนี่ย ผมหาข้อมูลละตรงที่ประมาณ 50 กว่าบาทต่ออัน เอ้ยไม่ใช่ประมาณ100กว่าบาทต่ออันนะครับ 2 อันก็ 200 กว่าบาทเกือบตีค่าส่งด้วยก็ 300 ละ ในส่วนของตัว power outlet หรือที่จุดบุหรี่ก็ตกอยู่ที่ประมาณอันละ100ครับ ก็ 2 อันก็ 200 ก็เป็นเท่าไหร่ครับ700 ในส่วนของหน้าจอที่แสดงนี้ก็มีหลายราคานะครับ ราคาตั้งแต่ถูกจนถึงแพง แต่ถ้าตัวนี้ที่ผมหาข้อมูลใน Shopee นะครับ ตัวนี้อยู่ตกที่ประมาณที่ผมเห็นถูกสุด อยู่ที่ประมาณ 1,200นะฮะ1,200ก็ 700บวก1,200ก็1,900ละ แล้วก็ตัวสวิตช์เนี่ยก็เกือบ100ครับ แล้วไม่รวมตัวจุดชาร์จของตัวแบตเตอรี่ลิเธียมเนาะ แล้วก็ตัวคีบแบตอย่างเงี้ยผมคิดว่าก็น่าจะประมาณสัก 2-300 ก็โดยที่ประมาณ 2,000 กว่าแล้วครับ2,000 ตีสัก2,200อ่ะ เอากลมๆก็ได้ครับ 2,000 แล้วก็ กล่องตัวเนี้ย ก็ราคาก็น่าอยู่ที่ประมาณสัก ผมว่าต่ำๆก็ได้มีประมาณสัก 4-500 ก็ตี2,500ครับ รวมแบตเตอรี่อีก 3,500 ก็ 6,000แล้วผมคิดว่ามันก็ไม่ได้หนีจากของ K2 เท่าไหร่นะครับ ในส่วนของการแบบราคาที่มันมีกับเราทำเองเนาะประมาณนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของการรีวิวในส่วนของตัว power station นะครับ สายแคมป์ทั่วๆไปหรือเรียก power box นั่นเองนะครับ ก็ถ้ามีอะไรติชมนะครับ หรือข้อมูลผมอาจจะผิดพลาด ก็ขออภัยแล้วก็แนะนำได้นะครับ <laughs> เพราะว่าก็ไม่ใช่แบบเก่งทางด้านสายนี้เนาะก็คือแบบศึกษาเพิ่มเติมเอานะครับ ก็จะได้มาปรับปรุงในครั้งต่อๆไป แล้วก็ฝากช่องในส่วนของห้องผมด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่ออัปโหลดวิดีโอก็จะมีทั้งการ DIY การแนะนำอุปกรณ์ต่างๆ DIY ในส่วนของการติดตั้งในส่วนของรถต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่ผมเคยติดตั้งเองก็จะเป็นกล่องพับกระจกมองข้าง ตัว กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ กล้องมองหน้ามองหลังเก็บสายเองอย่างนี้ครับ แล้วก็ต่อตรงต่อโดยใช้ในส่วนของ fuse tap ก็พอเราดับรถก็ไม่ต้องมาดึงชักเข้าชักออกในส่วนของตัว power outlet เพราะว่าบางทีมันก็จะเปลืองที่เนาะถ้าเราไปใช้ตรงนั้นการชาร์จแบตเตอรี่การชาร์จแบตของอุปกรณ์ต่างๆ มันก็จะหายไปนะครับ ประมาณนั้นแล้วก็ในส่วนของสายแคมป์ครับก็เนาะเรารีวิว power box ก็ต้องเป็นสายแคมป์อยู่แล้วครับ ก็เป็นการท่องเที่ยวต่อไปนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ